ถัดมานะครับเราจะไปดูกันที่ความสัมพันธ์ระหว่างค่า IE EN แล้วก็ EA นะครับ ค่า EN เนี่ยคือความสามารถที่ใช้ในการดึงดูดอิเล็กตรอนเนาะ ส่วน IE เนี่ยคือ พลังงานอย่างน้อยที่ใช้ ดึงอิเล็กตรอนให้หลุดออกจากอะตอมในสภาวะแก๊ส ส่วน EA เนี่ยคือความสามารถในการรับอิเล็กตรอนในสภาวะแก๊สเนาะ ซึ่ง เราจะมาดูแนวโน้มของค่า EN กัน EN เนี่ยมันจะมีแนวโน้มก็คือ ตามคาบนะครับมันจะเพิ่มจากซ้ายไปขวา และตามหมู่เนี่ยมันจะลดลงจากบนลงล่าง ยกเว้นธาตุหมู่ 8 เพราะมันไม่มีค่า EN ถัดมาจะเป็นค่า IE นะครับค่า IE เนี่ย มันก็ตามคาบเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นจากซ้ายไปขวา ส่วนตามหมู่เนี่ยมันจะลดลงจากบนลงล่างนะครับ ยกเว้นในคาบเดียวกันหมู่ 2เนี่ยจะมี IE สูงกว่าหมู่ 3 และหมู่ 5เนี่ยจะมี IE สูงกว่าหมู่ 6 เพราะว่ามันมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนที่เสถียรเนาะ และอันสุดท้ายเนี่ยเป็นในส่วนของค่า EA ค่า EA เนี่ย มันก็จะมีแนวโน้มก็คือเพิ่มขึ้นจากซ้ายไปขวาตามคาบ ส่วนตามหมู่เนี่ยมันจะลดลงจากบนลงล่าง ยกเว้น หมู่ 2 หมู่ 5 หมู่ 8 เพราะมันจะมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนที่เสถียร ซึ่ง จากที่ได้อธิบายมาข้างต้นเนาะ ก็จะสามารถสรุปได้ว่าค่า IE EN EA เนี่ย มันมีแนวโน้มไปในทางทิศเดียวกัน นั่นก็คือสมบัติตามคาบเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นจากซ้ายไปขวา ส่วนสมบัติตามหมู่เนี่ยมันจะลดลงจากบนลงล่าง ถัดมานะครับ เราจะมาดูกันนี่ อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างจากธาตุจริงของค่า IE เนาะ ถัดมานะครับข้อที่ 4 เราจะมาดูกันในส่วนของความหนาแน่น ตามคาบเนี่ยความหนาแน่นจะเพิ่มขึ้น โดย มันจะเพิ่มขึ้น จากซ้ายไปขวา ซึ่งเมื่อมวลเพิ่มเนี่ยปริมาตรมันจะลดเนาะ ถัดมา สมบัติตามหมู่เนี่ย ความหนาแน่นมันจะเพิ่มขึ้นจาก บนลงล่าง ซึ่งเมื่อมวลเพิ่มเนี่ยปริมาตรมันก็จะเพิ่ม ถัดมา ในด้านความเป็นโลหะเนี่ย โลหะนี่คือความสามารถในการจ่ายอิเล็กตรอนนะครับ ส่วนอโลหะเนี่ยก็คือความสามารถในการรับอิเล็กตรอน ถัดมาในเรื่องของจุดเดือดจุดหลอมเหลว โลหะเนี่ยจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่สูงเนาะเพราะว่า มันยึดเหนี่ยวกันด้วยพันธะโลหะ จุดเดือดมันจะเพิ่มขึ้นถ้าธาตุเนี่ยเป็นโลหะที่มีขนาดเล็กแล้วก็มีความหนาแน่นสูง ซึ่งธาตุหมู่หนึ่งเนี่ยมันจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่ไม่สูงมากเพราะว่าธาตุเนี่ยมันมีขนาดใหญ่แล้วก็มีความหนาแน่นน้อย ในส่วนของอโลหะเนี่ย มันจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่ต่ำเนี่ยเพราะว่ามันยึดเหนี่ยวกันด้วยพันธะโควาเลนต์ ซึ่งมันมีแรงยึดเหนี่ยว ระหว่างโมเลกุลเป็นแรงดอนดอนเนาะ จุดเดือดจะเพิ่มตามโมเลกุล แล้วก็สามารถสรุปได้ว่า โลหะเนี่ยมีค่า IE EN EA สูงกว่าอโลหะเนาะ เราจะมาดูกันในส่วนของแบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัดเนี่ยข้อแรกเขาถามว่าธาตุที่มีค่า EN สูงสุดก็คือ ธาตุหมู่ 7 นั่นเอง ถัดมาเขาถามว่าธาตุที่มีค่า IE สูงสุดเนี่ยคืออะไรก็คือธาตุหมู่ 8 เนาะ ต่อมาเนี่ยเขาให้เราเปรียบเทียบหาค่า EN IE แล้วก็ EA ของธาตุต่อไปนี้นะครับเรารู้เลขอะตอมแล้วเราก็สามารถ จัดเรียงอิเล็กตรอนได้ ข้อแรกข้อ A เนี่ย สามารถจัดได้เป็น 2 2 B จัดได้เป็น 2 7 C จะได้เป็น 2 8 4 D จะได้เป็น 2 8 5 และ A และก็ E เนี่ยจะได้เป็น 2 8 6 เนาะ เดี๋ยวพี่จะเขียน ตำแหน่งของมันในตารางธาตุที่ดูแบบคร่าวๆ โอเคครับและนี่ก็จะเป็นหน้าตาของมัน เมื่อถูก ไปเทียบเคียงกับตารางธาตุเนาะมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ ซึ่ง ค่า EN เนี่ยค่า EN ก็คือ ความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนถูกไหม มันจะมีแนวโน้มก็คือ ตามคาบเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นจากซ้ายไปขวาและตามหมู่เนี่ยมันจะลดลงจากบนลงล่าง เราก็จะได้ว่า B เนี่ยมีค่า EN สูงสุดรองลงมาจะเป็น E D C และสุดท้ายเนี่ยจะเป็น A เนาะ ข้อที่ 2 เขาให้เราดูค่า IE IE ก็คือพลังงานอย่างน้อยที่สุดในการดึงอิเล็กตรอนให้หลุดออกจากอะตอมในสภาวะก๊าซเนาะ แนวโน้มของมันก็คือตามคาบเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นจากซ้ายไปขวา และตามหมู่เนี่ยมันจะลดลงจากบนลงล่าง แต่ว่าตามที่เราได้ดูกันไปตอนต้นคลิปเนาะ มันก็จะมีข้อยกเว้นอยู่ก็คือ ในคาบเดียวกันเนี่ยหมู่2เนี่ยจะมีค่า IE สูงกว่าหมู่ 3 และหมู่5เนี่ยจะมีค่า IE สูงกว่าหมู่ 6 เพราะว่ามันมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนที่เสถียรแล้ว เราก็จะได้ว่า B เนี่ยมีค่า IE สูงสุด รองลงมาเป็น A C D และสุดท้ายเนี่ยเป็น E เนาะ อันที่ 3 เขาให้เราหาค่า EA EA เนี่ยคือความสามารถในการรับอิเล็กตรอนในสภาวะแก๊สเนาะ ก็จะได้ว่า เราจะอ้างอิงตามสมบัติตามคาบของ EA ตามคาบเนี่ยเขาบอกว่า มันจะเพิ่มขึ้นจากซ้ายไปขวา และตามหมู่เนี่ย มันจะมีการลดลงจากบนลงล่าง แต่ว่ามันก็จะมีข้อยกเว้นอยู่ นั่นก็คือหมู่ 2 หมู่ 5 หมู่ 8 เนี่ย มันจะมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนที่เสถียรแล้ว ดังนั้นค่า EA มันจึงต่ำ เราก็จะได้ว่า B มีค่า EA สูงที่สุด รองลงมาเป็น E C D และก็ A นั่นเองครับ ถัดมาเราจะมาเรียนกันในส่วนของสมบัติของสารประกอบของธาตุตามคาบนะครับ สารประกอบคลอไรด์เนี่ย เมื่อโลหะมันรวมกับคลอไรด์เนี่ย จะเกิดเป็นสารประกอบไอออนิกเนาะ ซึ่งมันมีฤทธิ์ เป็นกลาง ส่วนอะโลหะเนี่ย เมื่อมันรวมกับคลอไรด์เนี่ย จะได้เป็นสารประกอบโควาเลนต์ ซึ่งเมื่อละลายน้ำแล้วเนี่ย จะมีฤทธิ์เป็นกรด ในส่วนของสารประกอบออกไซด์ โลหะเนี่ย เมื่อรวมกับออกไซด์เนี่ย จะได้เป็นสารประกอบไอออนิก ซึ่งมันมี ฤทธิ์เป็นเบสเนาะ และสุดท้ายเนี่ยอะโลหะเมื่อรวมกับออกไซด์เนี่ย ก็จะเกิดเป็นสารประกอบโควาเลนต์ ซึ่ง มันจะมีฤทธิ์เป็นกรด เดี๋ยวพี่จะมาสรุปให้ฟังกันอีกครั้ง สารประกอบในส่วนของสารประกอบคลอไรด์เนี่ย เมื่อโลหะมันรวมอยู่กับคลอไรด์ใช่ไหม มันก็จะเกิดเป็นสารประกอบไอออนิก ซึ่งเมื่อมันละลายน้ำแล้วเนี่ย มันก็จะได้ฤทธิ์เป็นกลางเนาะ ยกเว้นพวกกรดของลูอิส ในส่วนของอโลหะเมื่อรวมกับคลอไรด์เนี่ยมันก็จะเกิดเป็นสารประกอบโคเวเลนต์เนาะ ซึ่งเมื่อมันละลายน้ำแล้วเนี่ยก็จะได้ฤทธิ์เป็นกรด ยกเว้นไนโตรเจนคลอไรด์กับคาร์บอนเตตราคลอไรด์เพราะว่ามันไม่ละลายน้ำ ในส่วนของออกไซด์เนี่ย โลหะเมื่อรวมกับออกไซด์เนี่ยก็จะเกิดเป็นสารประกอบไอออนิกเนาะ ซึ่งเมื่อมันละลายน้ำแล้วเนี่ยมันก็จะมีฤทธิ์ที่เป็นเบส ยกเว้นแบริเลียมออกไซด์แล้วก็อลูมิเนียมออกไซด์เนาะเพราะว่ามันเป็นทั้งกรดทั้งเบส ในส่วนของอโลหะเมื่อรวมกับออกไซด์เนี่ยมันก็จะเกิดเป็นสารประกอบโคเวเลนต์ซึ่งเมื่อมันละลายน้ำเนี่ยมันก็จะได้ฤทธิ์ที่เป็นกรด ยกเว้นซิลิคอนไดออกไซด์เนาะเพราะว่า มันเป็นทรายไม่ละลายน้ำนั่นเอง